สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชีวิตคือการทำงาน วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่นะครับนี่มาแล้วครับนี่ อันนี้เราอยู่กับนี่นะครับทางเฒ่าแก่นะครับวันนี้ขึ้นอ้อยเองเลยนะครับเสียชำนาญนะ <laughs> ประธาน <laughs> เอามาดูคลิปครับ ลงกึ่งนะครับก็เจริญกลการนะครับของเสียก้านะโอ้ช่างก้าช่างก้าครับผาขาวนะครับ เอามาคลิปมาคลิปมาครับเนี่ยอ่าเราอยู่มุมบนเลยนะครับวันนี้อ่า เออปึ๊บปึ๊บมาถ่ายซีดูหน่อยนะครับ ว่าคีบอ้อยขึ้นรถคีบยังไงนะครับนะนี่ โอ้ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าไปคันนี้ ไปดึงอ้อยนะครับ ดึงอ้อยลงจากรถอีแตนนะครับนะเกษตรกรนำมาขายนะครับเนี่ยอ่า เอาให้ดูมุมบนเลยครับวันนี้นะ เป็นภาพมุมสูงเลยครับ โอ้ซุ่มอยู่กลางจะว่าจากแดดแล้วคุณแดดครึ่ง <laughs> โอ้
โรงงานอังโรงงานอัง
กันฝนตกลงมาใส่นอกขึ้นมาเนี่ยนะ
โรงงานอัง
ตรงนั้นดัง
ติดเชื้อติดเชื้อ
เอา วันนี้ทำการดึงนะครับดึงสลิงนะครับว่าจะอ้อยลงมาจากรถอีแตนนะครับอ่า นี่ครับวิธีเกษตรนะครับ ในช่วงนี้นะครับโอ้ เกษตรกรชาวไร่อ้อยนะอ่า ไปเดินหน้าไปเดินหน้าไปเลยเดินหน้าไปเลย <laughs> โอ้กินพื้นที่ครับวะอ้อยรถอีแท็กเนี่ยแตนเนี่ย
เอาไปทอด
มันคืออีแท็กเนาะ
ร้านมันหน่อย
โอ้ว่ารถผู้ใดรถพระเอกตัวเนี่ยมิชลินสองตัวเนี่ย โอ้ยางทอครับยางรอนะนี่นะอ่า เอามา เรามาดูรถจีบนะครับไอ้ คันนี้ประจำอยู่ลานเลยนะครับของทีมงานวิจิตรปัญญานะครับโอ้ เก็บกำใหญ่ๆอุ้มใหญ่ๆมาเลยครับนี่นะ อือ ลูกนี้น่าจะใส่ท้ายครับนะ เออ อ่ะมาดูวิธีการวางอ้อยนะครับ ปึ๊บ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 โอ้มีดไหม <laughs> อ่า อ่าครับให้สัญญาณกันนะครับนี่ ปึ๊บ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  ราคาเสื้อเท่าเก่ายังว่าเสีย พันแปดเท่าเก่านะ อ๋อราคายังอยู่ที่พันแปดเท่าเดิมนะครับ ไม่มีเพิ่มเติมอะไร <laughs> โอ้กระบี้นั่น <laughs> อ่า มาดูเฒ่าแก่นะครับเทียบบ่อยแล้วนี่นะเอาดูนะครับลีลา โอ้ สุดยอดสุดยอด ปีนามีขายน้ำเสียไปเนี่ยน้ำเสียง่วงงามคุยงาม ยังกันวะ <laughs> เดี๋ยวจะไปทายอยู่ <laughs> ตั้งซื้อฟาร์มไป โอ้ปัญญาฟาร์มมันวะ โอ้ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายนะครับไปดูวัวงามควายงามนะครับของทางเสียชำนาญนะครับ เอานี่จะมาข้างหน้าไหมเนี่ยเอาตรงกลางตรงกลาง อ่า ขี่มาขี่มา อือ อึ๊บอึ๊บอ่านี่นะครับมุมมองนะครับ เราเห็นกันจะๆเลยนะครับวันนี้นะอ่า นี่นี่ถอยถอยอ่า วางวางโอ้โดนหลักโดนหลักครับโดนหลักโดนหลักขักครับเอาเอายกเกินก่อนยกแขนก่อนยกแขนก่อนอ่า <laughs> อ่า อ่า มีรถมาครับมีรถมานะครับให้ทางกันนะครับ นี่ กำกำกำนะครับตอนนี้อ้าว ดึงโอ้ วิ่งกระแทกใส่เลยครับนะโอ้โห โหดจริงครับโหดจริงนะอ่าเอ อ่ะมาหน้าครับมาหน้ามาตรงที่เราอยู่นะครับนี่ มาเลยมาเลยมาเลย อืม หน้าใส่กลางนะครับนี่เอา เอ๊บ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 อ่านี่ครับนี่วางอ้อยนะนี่เอา วาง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  อ่ามีสะบัดนิดนึงครับอ่าวางโอ้โห สุดยอดเลยนะครับอ่าโอ้รถไถช่างเกรถทีบช่างกล้านี่สุดยอดเลยนะ คันนี้ออกมาจะพ่อสอได้ก่อนเลยเสีย
ยี่สิบปีแล้วบอก
ยี่สิบไปเฮ้ยยี่สิบเลยเนาะ
มาแล้ว
มันจะตีสี่หนึ่งสี่สองบอกเฮ้ยคันนี้ไหม แต่แต่เปลี่ยนจากคีบรถไถมาเป็นคีบนี่เนาะ โอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะเบิ่งแล้ว เออ
ลืมจนลืมแล้ว
จะลืมข้าวแล้วมั้ย <laughs> ระบบยังใช้งานดีอยู่นะครับนะรถอายุยี่สิบปีนะครับเนี่ยโอ้เอา
เอาเอาเอาเข้าใจ
เอาตัวตาย <laughs> ผู้เฒ่าก็ไว้ฟอลันนะครับอ่า
เข้าหลายคันมาเนี่ย
แอน ปีหน้ามีโปรแกรมออกอีกคันหนึ่งมาน่ะ พอแล้วมันวะ <laughs> เออ
ไว้แล้ว
เป็นไว้แล้วมันวะ บอกให้โชคคุณเนี่ยเบก บอกให้เขามาวางระบบให้ไหม ระบบ จี พี เอส น้ำมันไหม บอกโชคคุณก็ได้ เพราะว่าแถวราชภัฏมันมีคนเขียนโปรแกรมอยู่ อ่า แต่เขาว่าวางระบบให้ มันจังไม่ได้ระแวงกันยาก อ่า
ครับผู้นั้นหัวงานมาเลย
เออ
ที่ไอ้คน
อ่า
นะครับที่พวกหวัง
เออ เอามาหาหน้างานนะครับ อ่ะเรามาดูนี่ต่อนะครับเนี่ยเอา เออวันนี้ยังไม่เจอแดดเลยนะครับวันนี้นะโอ้ยเช้ามาเจอแป๊บนึงนะครับไม่ถึงสามสิบนาทีนะครับแดด มากับครึ้มทั้งวันแหละครับนะอากาศก็เย็นนะครับอ่า โอ้เหมือนบรรยากาศเหมือนหิมะจะตกเลยนะครับโอ้ยดูพี่น้อง ใส่ท้ายนะครับ ใกล้จะเต็มกระบะมืดแล้วนะครับตอนนี้นะอ่า นี่อ่ะมาใส่ตรงข้างหน้า อ่ะลบหน่อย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  อ่ามาเลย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  อึ๊บอ่า อ่า นี่ นี่ให้ชมกันใกล้ๆเลยครับนะดูอ่าหย่อนแล้วกำลังหย่อนอ้อยลงนะครับตอนนี้อ่า อ่าเดินหน้าหน่อยเดินหน้าหน่อย อ่ะ วางแล้วครับวางแล้วอ่ะ อ่ะมาดูเดี๋ยวชำนาญจะเทียบแล้วครับตอนนี้นะอ่า ไหนที่อ้อยที่มันไม่เสมอกันนะครับ ก็จับนะครับ ใส่นะครับเพื่อให้อ้อยเสมอกันนะครับ อ่า บรรยากาศนะครับร้านก็ รถอ้อยก็วิ่งเข้านะครับ ช่วงนี้นะอ่า ช่วงเย็นๆนะครับ โอ้ถอยไกลเลยนะครับนะอ่า นี่แหละครับนะครับ บรรยากาศนะครับโอ้การนำอ้อยมาขายของพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนะครับ นี่ถือว่าเป็นการแบ่งเบานะครับ ภาระนะครับในการขายอ้อยได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องไปจ้างรถใหญ่นะครับ แก่ไปขายที่โรงงานนะอ่าโดยมีเฒ่าแก่นะครับ รับซื้อให้ที่บ้านเลยนะครับนี่ที่หน้าสวนหน้าแปลงเลยนะครับ โอ้สบายนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็เห็นกันโอ้มาหลายปีแล้วนะครับนะ เริ่มซื้อกันจริงๆจังก็ช่วงปีโน่นแหละครับ สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่หนึ่งนะครับ เริ่ม มีร้านอ้อยนะครับ มาซื้อสดในพื้นที่นะครับ โอ้บรรยากาศประมาณนี้เลยนะครับอ่ะโอเคครับคลิปนี้นะครับ ก็ เอาไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินทางนะครับ ไป หาทีมงานบ้านสูบเดียวนะครับ ที่หนองหินนะครับ ว่าพรุ่งนี้เป็นช่วงสิ้นเดือนแล้วนะครับ เราต้องเข้าไปถ่ายนะครับ <laughs> แต่ เอฟ ซี ดูนะครับว่าช่างเขียวนะครับ ตอนนี้ ตัดอ้อยใกล้เสร็จหรือยังนะครับ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ เข้ามาถามนะครับคอมเมนต์มาถาม นะครับ เกี่ยวกับรถคีบนะครับ สูบเดียวนะครับอ่ะ ท่านไหนสงสัยนะครับ ก็ แชทมาหาผมได้นะครับนะถ้าเข้ามาในคอมเมนต์นะครับนะเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรช่างเขียวให้นะครับนะเอา โอเคครับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวไปตามต่อในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ